นิทานเรื่องเหล็กไหล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เทวดาอารักษ์เป็นที่พึ่งทางจิตใจ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายอิน นายอินเป็นหนุ่มชาวนา เขาเป็นคนขยันทำงาน มีอัธยาศัยดี เขาอาศัยอยู่กับภรรยาชื่อว่านางพร ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน นอกจากทำนาแล้ว นายอินยังชอบออกไปหาจับปลากับเพื่อนๆ และบางคืนก็จะออกไปหากบ หาอึ่งอ่าง ซึ่งเป็นวิถีชีวิตปกติของชาวบ้านที่นี่ ในคืนหนึ่ง เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง นายอินออกไปหากบเหมือนทุกครั้ง แต่คืนนี้เขาออกไปตามลำพัง ไม่ได้ชวนเพื่อนและภรรยาออกไปด้วย ในระหว่างที่กำลังเดินส่องหากบอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงคล้ายฟ้าร้อง จึงหันขึ้นไปมองบนฟ้า แต่ก็ไม่เห็นว่ามีทีท่าว่าฝนจะตก แต่ไม่นานนัก เขาก็มองไปเห็นแสงสีขาว คล้ายกับดาวตก แต่ดูเหมือนว่าแสงสีขาวที่ตกลงมาอยู่ไม่ไกลนัก เขาจึงรีบเดินเข้าไปดูว่าสิ่งที่ตกลงมานั้นคืออะไร เมื่อเดินไปถึง เขาก็เห็นก้อนหินก้อนหนึ่ง มีสีเหมือนปีกแมลงทับ ผิวมันวาว รูปทรงวงรีขนาดเท่าหัวแม่มือ เขาจึงหยิบหินก้อนนั้นขึ้นมาดู นี่มันเห็นอะไรกัน ทำไมหน้าตามันดูแปลกประหลาดนัก หรือว่ามันจะเป็นดาวตกจากฟ้า นายอินรู้สึกสงสัย เขาเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เขาไม่เคยเห็นก้อนหินแบบนี้มาก่อน จึงตัดสินใจเก็บหินก้อนนั้นใส่กระเป๋ากลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน นางพรผู้เป็นภรรยา ก็เดินออกมารับนายอินที่หน้าบ้านช่วยเก็บข้าวเก็บของ เป็นอะไรไปจ๊ะพี่ คืนนี้ได้กบมาเยอะไหม ทำไมพี่กลับมาเร็วจัง พี่ไม่ได้กบมาสักตัว พี่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ก็เลยคิดว่าฝนมันน่าจะตกน่ะ ก็เลยกลับไว ฉันไม่เห็นได้ยินเสียงฟ้าร้องเลยนะจ๊ะ พี่ออกไปหากบแถวๆนี้เอง ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่พี่เจอเรื่องแปลกๆด้วยนะ พี่เห็นแสงสีขาวตกลงมาจากท้องฟ้าเหมือนดาวตก แต่มันตกใกล้ๆกับที่พี่ยืนอยู่ แถวๆทุ่งนาน่ะ พี่ก็เลยเดินไปดู แล้วก็เจอก้อนหินก้อนนี้ตกอยู่ นายอินหยิบก้อนหินประหลาดออกมาจากกระเป๋า แล้วยื่นให้นางพรดู เอ็งเคยเห็นก้อนหินแบบนี้ไหมวะ ฉันไม่เคยเห็นเลยจ้ะพี่ ทำไมมันจึงมีสีเหมือนปีกแมลงทับเลย ไม่เหมือนก้อนหินทั่วไปที่ฉันเคยเจอเลยนะ หรือมันจะเป็นดาวที่ตกลงมาจากฟ้าจริงๆนะ ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันก็ไม่เคยเห็นดาวตกลงมาบนพื้นเลยสักครั้งเดียว มันก็อาจจะเป็นดาวตกจริงๆ พี่ว่ามันก็ดูสวยดีนะ เอาไปเก็บไว้ก่อนดีกว่า ก็ได้จ้ะ พี่เก็บไว้ดูเล่นก็ได้ มันก็ดูแปลกและก็สวยดี นางพรยื่นก้อนหินก้อนนั้น ให้นายอินเอาไปเก็บไว้ เช้าวันต่อมา นายจ่อยเพื่อนบ้านของนายอินและนางพร ก็แวะมาหาที่บ้าน นำผลไม้มาฝาก และพูดคุยตามปกติเหมือนเช่นทุกวัน นายอินนึกขึ้นได้ว่า เมื่อคืนตนเจอก้อนหินประหลาดตกลงจากท้องฟ้า จึงไปหยิบก้อนหินก้อนนั้นมาให้นายจ่อยดู ไอ้จอย เอ็งเคยเห็นก้อนหินหน้าตาแบบนี้หรือไม่วะ เอ็งไปเอามาจากไหน ไอ้อิน นายจอยมีสีหน้าตกใจ ก็เมื่อคืนข้าไปส่องกบที่ทุ่งนา แล้วก็เห็นแสงสีขาวบนท้องฟ้าเหมือนดาวตก แต่มันตกมาใกล้ๆน่ะ ข้าก็เลยรีบไปดู ก็เจอหินก้อนนี้ตกอยู่ ไม่แน่ใจว่ามันคือดาวตกหรือเปล่า แต่มันสวยดีนะ ข้าก็เลยเก็บเอามา ทำไมเองทำหน้าตกใจแบบนั้นวะ มีอะไรหรือเปล่า ข้าเคยเห็นหินแบบนี้นะสิ เมื่อนานมาแล้ว สมัยที่ข้ายังเป็นเด็ก มันเหมือนกับเหล็กไหลของปู่ข้าเลย จริงหรือไอ้จ่อย ข้าคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานเสียอีก มันมีอยู่จริง ข้าจำได้ ตอนข้ายังเด็ก ปู่ของข้าเคยเล่าให้ฟังว่า ได้เหล็กไหลมาจากหลวงพ่อท่านหนึ่ง ปู่ของข้าไปเจอท่านธุดงค์อยู่ในป่า รู้สึกว่าตอนนั้น ปู่ของข้าไปเจอท่านได้รับบาดเจ็บ ปู่ก็เลยช่วยท่านเอาไว้ ท่านก็ได้มอบเหล็กไหลให้กับปู่ข้า แล้วบอกให้เก็บรักษาให้ดี คนที่คู่ควรเท่านั้น ที่จะสมควรได้รับมัน แต่ที่น่าแปลกก็คือ วันต่อมา หลวงพ่อท่านนั้นก็หายตัวไป ปู่กับเพื่อนๆช่วยกันออกตามหา แต่ก็ไร้วี่แวว ราวกับว่าท่านไม่เคยอยู่ที่นั่นเลย แล้วตอนนี้ปู่ของเองอยู่ที่ไหนวะ เขายังเก็บเหล็กไหลติดตัวไว้อยู่หรือเปล่า ปู่ของข้าตายไปนานแล้ว และเหล็กไหลนั่นก็หายสาบสูญไปด้วย ไม่มีใครรู้ว่ามันหายไปไหน นายจ่อยยังบอกต่อไปอีกว่า ตอนที่ปู่ของเขายังมีชีวิตอยู่ ปู่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่ชีวิตของเขาดีขึ้นมาได้ เป็นเพราะเหล็กไหลที่หลวงพ่อท่านนั้นให้มา เพราะตั้งแต่ได้เหล็กไหลนั้นมา ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป จากแต่ก่อนที่ยากจน แทบไม่มีจะกิน กลายเป็นคนร่ำรวย ทำอะไรก็สำเร็จไปเสียทุกอย่าง และยังแคล้วคลาดปลอดภัย เคยเฉียดตายมาหลายครั้ง แต่ก็รอดได้ทุกครั้ง ปู่ของเขาเชื่อว่าเหล็กไหลเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เขาเลยเก็บรักษามันไว้อย่างดี และเขาก็หมั่นทำบุญ ทำความดีมาโดยตลอดจนถึงวันที่เขาจากไป แต่ก้อนหินก้อนนี้ข้าเก็บได้ตอนมันตกลงมาจากท้องฟ้านะ มันอาจจะไม่ใช่เหล็กไหลเหมือนของปู่เองก็ได้ แต่มันเหมือนเหล็กไหลของปู่ข้าจริงๆนะ ทั้งรูปร่าง ผิวสัมผัส สีปีกแมลงทับแบบนี้ มันต้องเป็นเหล็กไหลแน่นอน ไม่แน่ว่าอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้เองก็ได้ หรือถ้าเองไม่เชื่อ ก็ลองไปถามคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านดูก็ได้นี่นา พวกเขาบางคนก็เคยเห็นเหล็กไหล เขาอาจช่วยยืนยันได้ว่ามันคือของจริงหรือเปล่า นายอินเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงตัดสินใจไปถามคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน โดยมีนายจ่อยกับนางพรไปเป็นเพื่อน คนที่เคยเห็นเหล็กไหล ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือเหล็กไหลของจริง เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาแต่โบราณ ไม่มีใครรู้ว่า แท้จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไง แต่ตามตำนานเชื่อกันว่า ใครที่ได้ครอบครอง ผู้นั้นจะมีแต่ความโชคดีร่ำรวย ทำสิ่งใดก็จะสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง และเหล็กไหลก็เป็นของหายาก มันจะเป็นผู้เลือกคนที่คู่ควรได้ครอบครอง หลายคนพยายามตามหาเหล็กไหลตามป่าเขาตามถ้ำต่างๆ หรือแม้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ไม่มีใครเคยพบ มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง และจะได้มาแบบไม่คาดคิด เมื่อนายอินรู้เช่นนั้น เขาจึงเชื่อว่า หินก้อนนี้คือเหล็กไหลของจริง และที่เขาได้มาครอบครอง คงเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งใจส่งมาให้กับเขา นายอินจึงตัดสินใจเก็บเหล็กไหลนี้ไว้กับตัว หลังจากวันนั้น นายอินกับนางพรก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ทำไร่ทำนาทำสวน จับปลาจับกบเหมือนทุกครั้ง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น วันหนึ่ง นายอินก็ออกไปหาของป่ากับนายจ่อย ป่าแห่งนั้นอยู่ตรงเนินเขาไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก ทั้งสองคนหาของป่ามาได้จำนวนมาก ทั้งเห็ด หน่อไม้ และสมุนไพร ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะลงจากเขาเพื่อเดินทางกลับบ้าน จู่ๆก็เกิดลมพัดแรงมาทางที่สองคนเดินอยู่ ทำให้ทั้งสองล้มลง ข้าวของกระจัดกระจาย นายอินลุกขึ้นกำลังจะไปช่วยพยุงนายจอยและเก็บของ ในจังหวะนั้นเอง นายอินก็ถูกลมพัดจนตัวเองกระแทกเข้ากับต้นไม้ด้านหลัง แล้วล้มลงไปถลายกับพื้นจนใกล้ถึงขอบหน้าผา นายอินคิดว่าตัวเองคงไม่รอด ในขณะที่นายอินกำลังจะตกหน้าผานั้น ก็มีแรงลมจากใต้ผาดันตัวนายอินขึ้นมา ทำให้เขารอดตายจากการตกหน้าผาได้อย่างหวุดหวิด นายอินรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และนายจอยเองก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง สักพักลมแรงนั้นก็หายไป นายจอยจึงรีบลุกขึ้น แล้ววิ่งมาหานายอินที่ยืนอยู่ใกล้ๆกับขอบหน้าผา เอ็งเป็นยังไงบ้าง ข้าคิดว่าเอ็งไม่รอดซะแล้ว ข้าเห็นกับตาเลย ว่าเอ็งลอยขึ้นมา ทั้งที่เอ็งน่าจะตกลงไปข้างล่างด้วยซ้ำ นายจ่อยเดินไปดูตรงหน้าผาด้วยความสงสัย ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนมีแรงลม หรืออะไรบางอย่างดันข้าไว้จนข้าตะเกียกตะกายขึ้นมาได้นี่แหละ แล้วนี่เอ็ง เจ็บตรงไหนบ้าง ไอ้อิน เดินไหวไหม เจ็บที่หลังเพราะกระแทกกับต้นไม้ ตอนโดนลมพัดน่ะ แต่ข้าไม่เป็นไรหรอก ยังไหวอยู่ แล้วเอ็งล่ะ ข้าไม่เป็นไร ขอบใจเอ็งนะ ที่จะมาช่วย แต่เอ็งก็เกือบไม่รอดแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลย บางทีเจ้าป่าเจ้าเขาก็อาจจะช่วยเราไว้ก็ได้ สาธุ ขอบพระคุณขอรับ ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา นายจ่อยยกมือไหว้ขึ้นท่วมหัว ข้าว่าเรารีบเก็บของแล้วกลับบ้านกันเถอะไอ้จอย ถ้ามีลมแปลกๆพัดมาอีก เกรงว่าคราวนี้เราอาจจะไม่โชคดี บางทีเจ้าป่าเจ้าเขาท่านอาจจะมาเตือนให้เรารีบกลับลงไปก็ได้นะ ข้าก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน งั้นเรารีบเก็บของกันเถอะ นายอินกับนายจอยรีบไปเก็บข้าวของที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น หลังจากที่เก็บของเสร็จ นายอินก็ตรวจดูของในกระเป๋าย่ามที่นำติดตัวมา เขาเจอเหล็กไหลอยู่ในกระเป๋าย่ามใบนั้น เขารู้สึกตกใจจึงหยิบมันขึ้นมาดู เป็นไปได้ยังไง เหล็กไหลนี่มาอยู่ในย่ามข้าได้ยังไง อ้าว เอ็งไม่ได้พกติดตัวมาดอกหรือ ข้าเปล่านะ ข้าเอาเหล็กไหลวางไว้บนใต้หิ้งพระที่บ้าน ก่อนออกมาข้าก็ยังเห็นมันวางอยู่ที่เดิม เอ็งกำลังทำให้ข้าขนลุกอยู่นะไอ้อิน ข้าพูดจริงนะ สาบานได้ ข้าก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในย่ามได้ยังไง เมียข้าก็ไม่อยู่บ้านตอนข้าออกมา ไออิน หรือที่เรารอดมาได้ เป็นเพราะเหล็กไหลนี่ เอ็งดูนี่สิ มันเหมือนมีแสงอ่อนๆ เปล่งประกายออกมาจากเหล็กไหลด้วยนะ นายอินกับนายจอยจ้องมองเหล็กไหล เห็นแสงสีขาวขนาดเล็ก เปล่งออกมาก่อนจะค่อยๆหายไป ทั้งสองคนรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เขาเชื่อสนิทใจว่าเหล็กไหลนี้ทำให้พวกเขาแคล้วคลาดและปลอดภัย นายอินจึงเก็บเหล็กไหลไว้กับตัวอย่างดี แล้วทั้งสองก็รีบพากันลงจากเขาเพื่อกลับบ้าน แล้วก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายอินและนายจอยบนป่าเขาแพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างสนใจพากันมาดูเหล็กไหลที่บ้านของนายอิน นายอินจึงนำเหล็กไหลนั้นมาให้ชาวบ้านดู ทุกคนต่างรู้ ทุกคนต่างรู้สึกชื่นชมในความงดงามและยกมือสาธุ เพราะเชื่อกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหล็กไหลของแท้ที่มีมาแต่โบราณ บางคนอยากได้ไว้บูชาจึงขอซื้อเหล็กไหลกับนายอินในราคาสูง แต่นายอินก็ไม่ขาย แม้จะให้ราคาสูงแค่ไหนก็ตาม นายอินก็ไม่ขายให้ คนเฒ่าคนแก่บางคนก็บอกให้นายอินนั้นเก็บเหล็กไหลไว้ให้ดี และหมั่นทำบุญทำความดี ดำรงอยู่ในศีลในธรรม แล้วเหล็กไหลจะช่วยนำพาให้โชคดี นายอินรับปากว่าจะเก็บเหล็กไหลอย่างดี ในระหว่างที่ชาวบ้านส่วนใหญ่กำลังชื่นชมเหล็กไหลอยู่นั้น ก็มีกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่ง รู้สึกอิจฉานายอิน ต้องการได้เหล็กไหลนั้นมาเป็นของตน ชายผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มจึงวางแผนกับลูกน้องที่จะขโมยเหล็กไหลของนายอิน ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่นายอินกับนางพรกำลังนอนหลับอยู่ในบ้าน กลุ่มชายกลุ่มนั้นก็ย่องเข้ามาในบ้านของนายอิน หวังจะขโมยเหล็กไหล พวกเขาแอบวางยานอนหลับสองผัวเมียไม่ให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ค้นดูในบ้านเพื่อหาเหล็กไหล แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็หาไม่เจอ ชายผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มโจรจึงแอบไปค้นตรงที่นอนของสองผัวเมียที่กำลังหลับสนิท แต่ก็ไม่พบอีกอยู่ดี มันหายไปได้ยังไงวะ หาจนทั่วแล้วก็ไม่เจอ มันเอาเหล็กไหลไปซ่อนไว้ที่ไหนกันวะ นั่นสิลูกพี่ ผมว่าเราค่อยมาหากันอีกทีดีไหม ไว้พวกผมจะมาสอดส่องดูลาดเลาใหม่ เผื่อว่ามันจะเอาซ่อนไว้ที่อื่น เอางั้นก็ได้ ข้าเองก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว งั้นคืนนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ในระหว่างที่กลุ่มโจรกำลังจะกลับออกไปนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีบางอย่างบินโฉบไปมาอยู่ใกล้ๆ จึงได้ส่องไฟฉายแล้วมองหาเสียงนั้น พวกเองได้ยินเหมือนที่ข้าได้ยินไหมวะ เสียงเหมือนมีอะไรบินอยู่แถวๆเนี้ย ได้ยินเหมือนกันลูกพี่ ได้ยินแต่เสียง แต่หาไม่เจอว่ามันคืออะไร สักพัก ลูกน้องโจรคนหนึ่ง รู้สึกเหมือนโดนคนขว้างของแข็งใส่ที่หัวอย่างแรงจนแตก ทุกคนพากันตกใจ ช่วยกันมองหาว่าใครเป็นคนทำ แต่ก็ไม่พบ สองผัวเมียก็ยังคงหลับไม่ได้สติอยู่ตรงที่นอน สักพักหนึ่งก็มีแสงสีขาวลอยขึ้นมาบนเพดานบ้าน กลุ่มโจรทุกคนหันไปเห็นเข้าจึงรู้สึกตกใจ แล้วแสงนั้นก็สว่างวาบขึ้นมา จนกลุ่มโจรนั้นรู้สึกแสบตา แล้วแสงนั้นก็บินวนเวียนอยู่เหนือหัวของพวกเขาด้วยความเร็ว ทำให้พวกโจรกลุ่มนั้นหวาดกลัว พวกเขาจึงรีบวิ่งหนีออกจากบ้านไป แสงสีขาวนั้นค่อยๆดับลง กลายเป็นเหล็กไหล แล้วลอยกลับไปตั้งอยู่ที่ใต้หิ้งพระเช่นเดิม ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้น กลุ่มโจรกลุ่มนั้นก็ไม่กล้าคิดที่จะเข้ามาขโมยเหล็กไหลนั้นอีกเลย หลายวันต่อมา นายอินและนางพรก็นำพืชผักสวนครัวที่ได้ปลูกไว้ รวมทั้งของป่าที่หามาได้ไปวางขายในตลาด ทุกคนก็แห่กันมาซื้อของที่แผงขายผักของนายอินกับนางพรจนหมด ชาวบ้านที่มาซื้อของบางคนก็ใจดีให้เงินเพิ่ม เพราะเห็นว่าของป่าที่หามาขายเป็นของหายาก เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนขายของได้เงินเยอะขนาดนี้ และหลังจากนั้นทุกครั้งที่นายอินและนางพร นำพืชผักสวนครัวและของป่ามาขาย พวกเขาก็สามารถขายของได้จนหมด ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นายอินกับนางพรเชื่อว่า เป็นเพราะเหล็กไหลดึงดูดเงินทองเข้ามาให้ เขาจึงบูชาเหล็กไหลเสมือนพระองค์หนึ่ง พกติดตัวไม่ห่างกาย วันเวลาผ่านไปไม่นานนัก ฐานะความเป็นอยู่ของนายอินและนางพรก็ดีขึ้น ทั้งคู่มีเงินมีทองเพิ่มพูนจากการขายของ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เขาได้นำเงินมาขยายต่อเติมบ้านเรือนให้ใหญ่ขึ้น ในขณะเดียวกัน นายอินก็เริ่มลุ่มหลงในเงินทองที่หามาได้ เขาเริ่มนำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไปกินดื่มกับเพื่อนฝูงจนเมามาย จากเมื่อก่อนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เขากลายเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า มีเพื่อนฝูงมากมาย เขาเริ่มทำงานน้อยลง เพราะดื่มหนักขึ้นทุกคืน นางพรจึงต้องทำงานหนักขึ้น และต้องคอยดูแลนายอินทุกครั้งที่เขากลับถึงบ้านด้วยอาการเมามาย นอกจากนายอินจะเริ่มขี้เกียจทำงานแล้ว เขายังมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้น มีอาการฉุนเฉียวง่ายเวลาที่ใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ หรือพูดจาไม่เข้าหู นานวันเข้า เงินทองที่เคยมีก็เริ่มลดน้อยถอยลง เพราะเขาไม่ทำงาน มีเพียงนางพรที่ยังคงหาของป่าไปขาย แต่ก็ขายได้ไม่ดีนัก รายได้จึงลดลงเรื่อยๆ นายอินเริ่มโต้เถียงกับนางพรว่า เงินทองที่เริ่มล่อยหลอก็เพราะว่านางพรไม่ขยันทำงานให้มากขึ้น นางพรนั้นไม่พอใจจึงต่อว่านายอินว่าเป็นเพราะเขาที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ออกไปดื่มกินกับเพื่อนทุกคืนจนติดเหล้าและไม่ช่วยทำมาหากิน เพราะคิดว่ามีเงินทองมากพอ นายอินไม่สนใจคำพูดนางพร เขายังลุ่มหลงมัวเมาไม่เห็นความผิดของตัวเอง เขายังคงออกไปดื่มนอกบ้านกับเพื่อนฝูงอย่างเช่นทุกคืน ในคืนหนึ่ง นายอินกลับมาถึงบ้านด้วยอาการเมาอย่างหนัก ในมือยังคงถือขวดเหล้านั่งดื่มอยู่คนเดียวที่หน้าบ้าน เขาบ่นพึมพำกับตัวเอง ว่ารู้สึกโมโหที่โดนชาวบ้านเพื่อนฝูงด่าทอว่าไม่ช่วยเมียทำงาน เป็นคนขี้เมาไม่เอาถ่าน และตัวเขาเองก็เริ่มไม่มีเงินมาซื้อเหล้า เงินทองที่เคยมีแทบไม่เหลือ ในระหว่างที่เขากำลังยกขวดเหล้าขึ้นมาดื่มนั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่าในกระเป๋าเสื้อมีเหล็กไหลอยู่ เขาจึงหยิบออกมาดู ไหน ใครบอกว่าเหล็กไหลจะช่วยทำให้ข้ามั่งคั่งร่ำรวย แล้วทำไมตอนนี้ชีวิตข้ามันถึงได้ตกต่ำถึงเพียงนี้ ไปไหนก็มีแต่คนด่าทอต่อว่าข้า ทั้งที่ข้าก็ไม่ได้ทำอะไรผิด จะว่าไปไอหินก้อนนี้มันก็แค่หินธรรมดา ไม่ใช่ของวิเศษวิโสอะไรเลย เก็บเอาไว้มันก็ไม่ช่วยให้ชีวิตข้าดีขึ้นหรอก ไอ้ก้อนหินเน่าๆเนี่ย พอพูดจบ นายอินก็ขว้างหินเหล็กไหลลงไปที่หน้าบ้าน ราวกับเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาที่ไม่มีคุณค่าแต่อย่างใด เขาดื่มเหล้าจนเมาไม้แล้วล้มตัวลงนอนอยู่ที่หน้าบ้าน ในสภาพที่น่าอนาถยิ่งนัก จนเช้าวันต่อมา นางพรก็มาปลุกนายอินที่นอนหลับอยู่ที่หน้าบ้าน จนนายอินรู้สึกตัวขึ้นมา เขารู้สึกปวดหัวอย่างมาก และจำอะไรไม่ค่อยได้มากนัก เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืน นี่พี่เมาขนาดนี้เลยหรือ ถึงได้มานอนขวางประตูบ้านแบบนี้ มือยังกำขวดเหล้าอยู่เลยเนี่ย ฉันสุดจะทนกับพี่แล้วนะ ทำไมถึงได้กลายเป็นคนขี้เหล้าเมายาแบบนี้นะ เองอย่าบ่นนักเลยนะ พี่ยิ่งปวดหัวอยู่ ฉันกำลังจะออกไปทำบุญที่วัด ฉันก็เพิ่งเก็บดอกไม้เอามาถวายพระบนหิ้ง แต่ฉันไม่เห็นเหล็กไหลของพี่อยู่เลย พี่เอาติดตัวไปหรือเปล่า พี่เอาติดตัวมาตลอดแหละ อยู่ในกระเป๋าเสื้อน่ะ นายอินล้วงกระเป๋าเสื้อ แต่ก็ไม่พบเหล็กไหล เขาตกใจที่เหล็กไหลนั้นหายไป จึงพยายามนึกว่าเอาไปไว้ที่ไหน จนสักพักก็นึกขึ้นได้ว่า เขาได้โยนทิ้งไปแล้ว เมื่อคืนพี่เมามาก แต่ก็พอจำได้ว่า เผลอโยนมันทิ้งไปแล้ว อะไรนะ พี่พูดจริงหรือ จริง พี่จำได้ว่า พี่ขว้างทิ้งไปหน้าบ้านนั่นแหละ ลองช่วยกันหาดู มันไม่หายไปไหนหรอก ทั้งนายอินและนางพร ช่วยกันหาเหล็กไหลตามพื้นดินหน้าบ้าน แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ สักพักนายจ่อยกับเพื่อนๆคนอื่น ก็แวะมาหานายอินที่บ้าน เห็นนายอินกับนางพรกำลังคุ้ยหาบางอย่างบนพื้นดินด้วยความรีบร้อน นายจ่อยกับเพื่อนจึงเข้าไปสอบถามว่าหาอะไรกัน นางพรจึงบอกว่านายอินนั้นขว้างหินเหล็กไหล ทิ้งไปแถวหน้าบ้านเพราะเมาไม่ได้สติ นายจ่อยและเพื่อนก็รู้สึกตกใจจึงช่วยกันหาจนทั่วบริเวณบ้าน แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง เมื่อรู้ข่าวว่านายอินขว้างเหล็กไหลทิ้ง ต่างก็พากันมาหาเหล็กไหลที่บ้านของนายอิน เพราะหวังว่าจะได้เหล็กไหลนั้นไปครอบครอง แต่ไม่ว่าทุกคนจะช่วยกันหาเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครหาเหล็กไหลนั้นพบ ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรถูกทิ้งอยู่แถวนั้นเลย แต่แล้วไม่กี่วันต่อมา ก็มีจอมปลวกผุดขึ้นอยู่กลางหน้าบ้านของนายอิน ทั้งนายอินและนางพรต่างก็รู้สึกแปลกใจ ว่ามีจอมปลวกโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร นายอินนึกขึ้นได้ว่า บริเวณที่จอมปลวกโผล่ขึ้นมานั้น เป็นบริเวณเดียวกันกับที่นายอินนั้นทิ้งเหล็กไหลไว้ ชาวบ้านที่ผ่านไปมาเห็นเข้า ก็พากันเข้ามาดูจอมปลวกนั้น แล้วก็ได้รู้ว่าเป็นบริเวณที่เหล็กไหลนั้นถูกทิ้งไว้ นายอินพยายามทุบจอมปลวกนั้นทิ้ง เพราะหวังว่าจะมีเหล็กไหลอยู่ข้างใน แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอ นายอินรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเองทิ้งเหล็กไหลนั้นไป เขาเริ่มได้สติกลับมาคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา เขาจึงได้เข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเขาทำตัวเขาเอง เขาลุ่มหลงมัวเมาในเงินทองที่หามาได้ เอาเงินไปกินเหล้าจนติดเหล้า ไม่เป็นอันทำงาน นิสัยก็เริ่มเปลี่ยนไปจนคนรอบข้างเอือมระอา แม้แต่นางพรผู้เป็นภรรยาก็ยังแทบทนไม่ไหว เขาเริ่มนึกถึงคำพูดที่นายจ่อยเคยบอกไว้ว่า เหล็กไหลนั้นจะอยู่กับคนที่คู่ควรที่จะได้รับมัน นั่นทำให้เขาคิดได้ว่า ที่เหล็กไหลนั้นหายไปเป็นเพราะเขาทำตัวเอง เมื่อตัวเองไม่อยู่ในศีลธรรม จึงไม่ใช่คนที่คู่ควรที่จะได้ครอบครองเหล็กไหลอีกต่อไป นายอินได้แต่ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาตั้งใจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางพร กลับมาตั้งใจทำมาหากิน ดูแลนางพรให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนคราวก่อน ที่จะได้เจอกับเหล็กไหล และจะจดจำบทเรียนครั้งนี้ไว้เตือนสติตัวเอง ว่าจะไม่ลุ่มหลงในเงินทองลาภยศ และอบายมุขอีก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน และชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง จะพยายามค้นหาเหล็กไหลมากแค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครได้พบเหล็กไหลนั้นอีกเลย กลายเป็นปริศนาที่ทำให้ทุกคนต่างคิดไปต่างๆนานา ว่าเหล็กไหลหายไปได้อย่างไร และทำไมถึงมีจอมปลวกขึ้นตรงที่ทิ้งเหล็กไหลนั้นไว้ ไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ เหล็กไหลต่อให้เป็นของศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน แต่ถ้าผู้ที่ได้ครอบครอง ไม่ประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมอันดี ไม่ทำมาหากิน หลงผิดจนทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อน เหล็กไหลก็จะไม่สามารถช่วยอะไรได้ สิ่งที่มนุษย์เราหลีกหนีไม่พ้น คือกรรม ใครทำสิ่งใดไว้ ก็ย่อมได้รับสิ่งนั้นตอบแทน นั่นคือสัจธรรมของชีวิต เรื่องของเหล็กไหลก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ